ก็สวัสดีพี่ๆสทนะครับพี่ๆพมจจังหวัดแล้วก็ทีมงานวิทยากรทุกคนแล้วก็สวัสดีเพื่อนๆ5จังหวัดชายแดนภาคใต้ทุกคนนะครับ วันนี้นะครับกลุ่มของเราจังหวัดสงขลาก็ มา present นะครับก็คือหน้าปกของเราก็จะออกแบบที่ไม่เหมือนใครก็จะมีชื่ออยู่ตรงกลางก็ชื่อเพื่อนๆของเรานะครับก็จะอยู่หน้าปกด้วยแล้วก็จะมี เป็นคล้ายๆหนังสือเลยจะทำเป็นบาร์โค้ดจะเป็นสำนักพิมพ์อะไรแบบนี้ครับ ไม่มีคำนำสารบัญนะครับแล้วก็จะเขียนว่า VR สงขลาพวกเราจังหวัดสงขลา ก็เรื่องแรกที่ก็ทำคือวันที่เราอยู่ค่ายครับพี่นิก
ครับวันที่เราอยู่ค่ายนะครับเริ่มจากวันแรกที่ไปก็คือ ผมไม่ได้รับข่าวเลยว่าต้องไป โคราชจริงๆมารู้เอาประมาณก่อน วันหนึ่งได้พี่
เตรียมเสื้อหนาวทันนะ
ครับ ครับ
เตรียมเสื้อหนาวทัน
ผมไม่รู้เลยว่าต้องเตรียมเสื้อหนาว นี่คือความโชคดีของผม
โชคดีนะ
ครับไปกระเป๋าบางมาก
สุดยอดมากแล้วก็เราจะออกมาว่าเป็นในส่วนของรูปภาพครับก็ฝีมือของนิก ก็จะมีกิจกรรมที่เราทำด้วยกันออกกำลังกาย ก็ที่แบบสร้างความเครียดมากก็คือเป็นการเล่นตึกถล่มหวังว่าเพื่อนๆคงยังจำได้ครับที่เอาไม้ออกที่สูงๆนะครับทุกคนแบบ เงียบเหมือนกับอยู่ในป่าช้าแบบทุกคนใช้ลุ้นมากว่าจะตกดีไม่ตกดีนะครับแล้วก็เป็นเล่นปิงปองด้วยที่ให้ออกมาดีดปิงปองก็ ชิคเก้นเดน ครับแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นความรู้สึกของพวกเราตอนที่อยู่ค่าย ก็เรื่องต่อไปวันที่เราจากกันนะครับ ก็จะเป็นไปทั้งรอยยิ้มและก็คราบน้ำตานะครับ ก็จะพูดถึงความรู้สึกว่าวันที่เราจากกันตั้งแต่วันแรกจนถึงวันสุดท้ายซึ่งเป็นวันที่เราได้ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันในค่ายก็ทุกคนรู้สึกซึ้งมากเพราะว่าเราจากที่ไม่เคยรู้จักกันจากที่ไม่เคยคุยกันก็สนิทกันมากจนถึงวันที่ต้องจากกันก็ซึ้งเศร้า
ไอ้ยะ
ก็สิ่งที่วันที่เราได้นำไปใช้นะครับก็สิ่งที่วันที่นำสิ่งที่ดีๆสิ่งที่เราได้จากค่ายไปใช้ก็เยอะมากเลยสำหรับจังหวัดสงขลาเพราะว่าเราก็สนิทกันมาก่อนก็คือว่าสนิทจากการได้เตรียมละครมาซ้อมกันแบบนี้แล้วก็แต่ว่าพอไปถึงขนส่งก็รู้สึกเงียบมากเพราะว่าเป็นจังหวัดเดียวที่
โดนแย่
แยกไปนั่งกับเพื่อนจังหวัดอื่นแต่ว่าก็คือโชคดีอย่างหนึ่งที่กลุ่มของบ๊อบไปกัน6คนนั้นไปกับจังหวัดสตูลก็พี่ๆพอจะสนใจดีมากพี่วิใจดีมากเป็นกันเอง แล้วก็เพื่อนๆก็ได้รู้จักเพื่อนๆมาก่อนด้วยก็รู้จักหนึ่งมาก่อนก็ยิ่งสนุกเข้าไปอีกในรถ ได้พูดคุยกันแล้วก็เป็นเรื่องต่อไปคือวันที่เราคิดถึงกันนะครับ หวังว่าไม่มีคนไหนที่แบบกลับไปแล้วแบบไม่คิดถึงเพื่อนไม่คิดถึงความทรงจำดีๆระหว่างเรา ก็คือความคิดถึงว่าเป็นธรรมดาของโลกอะครับที่มีพบก็ต้องมีจากแล้วก็ มีพบก็ต้องมีจากเมื่อจากกันก็ต้องมีกิริยาอย่างหนึ่งที่ทุกคนเรียกว่าความคิดถึง ครับผม แล้วก็วันนี้ก็คือวันที่เราได้พบกันนะครับก็ได้แต่งเป็นกล ทั้งหมด4บทนะครับให้กับเพื่อนๆทุกคนนะครับ รอรอรอเวลาให้ผ่านพ้นรอรอรอทุกคนที่คอยหารอรอรอให้วันและเวลา รอรอรอวันที่ได้มาเจอกัน3 กันยาพาใจที่หมายมั่นวันที่ฝันมาถึงคนึงหาเธอและฉันนั้นต่างมาพบหน้าร่วมเฮฮาตามประสาเพื่อนดังเคยถามทุกสุขเรียนรักนานาสารว่าแสนนานที่ผ่านนั้นยังห่วงหาเพื่อนและเพื่อนยังคอยย้ำทุกเวลาว่ามีค่าแค่ไหนได้เจอกันขอบคุณเพื่อนที่เหมือนเดิมไม่เปลี่ยนผันขอบคุณเพื่อนที่มีการวันหวานหวานขอบคุณเพื่อน5 จังหวัดและวันวานต่อให้นานแค่ไหนไม่ลืมกันใช่ไหมคะ แล้วก็จะเป็นความสัมพันธ์ระหว่างเรานะครับทั้งหมดที่ได้ทำไป
เปิดสิ Yeah.
เอาละครับไม่ได้มีแค่สงขลานะครับที่ติดต่อกันก็มียะลาโผล่มาคนหนึ่งนะครับ
เป็นเพื่อนที่แบบว่า รักมากสามัคคีใช่ไหมแบบมาเที่ยวสงขลาทุกอาทิตย์เลยไม่รู้มาทำไมเหมือนกันนะครับ
ครับ
กับใจมันเรียกหา
แต่โชคดีที่แบบรู้จักพวกเราก็ได้ไปเที่ยวด้วยกันเนาะได้พาไปกินส้มตำไปนั่งชายทะเลอะไรแบบนี้
ครับ ดูหนังไว้
พับด้วย พับให้เหมือนเดิมด้วย ขอให้เหมือนเดิมขอให้เหมือนเดิม พับให้เหมือนเดิม แวบโอเค
แล้วก็สุดท้ายก็คือความรู้สึกของพวกเรานะครับก็มีเธอมีฉันเหมือนกันตลอดไปนะครับ ถ้าเกิดไม่มีเธอวันนั้นก็คงไม่มีฉันในวันนี้ครับขอบคุณครับ
ครับ
ต่อไปเป็นความรู้สึกของ พี่แนน